สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง วันที่ 30 พฤษภาคม 68 ครับผม คลิปนี้ครับมานำเสนอแนวทางตัวเลขบนพี่ประกายเด้อครับผมครับ สำหรับเลขของพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ ครับ ว่างหันกะเข้าล่างเต็มๆแล้วครับผม 87 แล้วก็ชุดล่างลงไปแล้วเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจังใดเก้ามาเชียร์สิขึ้นควบคู่กันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง สำหรับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 68 บนล่างของพี่ประกายครับผม คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นสิมาย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้เลขบนนำ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพี่ประกาย เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพี่ประกายกันเลยครับ พี่ประกายครับ เก้ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เก้ามาเชียร์
ครับ เอาพี่ประกาย ถึงมาสรุปให้พร้อมถึงเลขบนนำครับผม
นั่นล่ะ เฮ็ดไว้แล้ว
ครับผม
แต่ว่าเอา ผู้ปตากระตาอยู่ เอฟซีก็ได้ เพิ่นเฮ็ดงานลงมา
อันเฮ็ดงานอัน งานบ้านนี่บ่พี่ประกาย
แม่นสิไปรดต้นไม้อยู่พุ้นชั้น 4 พุ้น แล้วก็ลงมาเด้
โอ้ เพิ่นปลูกกกไม้ทั้งชั้น 4 พร้อม
ปลูกแบบว่าอันไม้แบบพวกมงคลอีหยังเพิ่นล่ะ เฮ็ดเป็นซุ้มเป็นซุ้มแหม ดาดฟ้าเพิ่นงามเด้
โอ้ เทิงดาดฟ้า เอ้า ฝนช่วงนี้บ่นั่นล่ะบ่ครับผม
ฝนมันบ่ค่อยมีเด้ ทางพี้มันแดด
ครับ
มันสิมาแต่ช่วงยามมื้อแลงนิดๆหน่อยๆจังซี่นะ
อ๋อ ครึมๆ
แต่ว่าหมอเพิ่นสิปลูกไอ้พวกไอ้ไม้เป็นไม้มงคลเป็นซุ้มเป็นซุ้มอยู่ดาดฟ้าของเพิ่น แต่ว่าอันสวนของพี่อยู่หน้าบ้านกับของพี่ข้างล่าง ปลูกอยู่ข้างล่าง
ครับผม
งามอยู่ซุ้ม เป็นซุ้มดอกไม้ พวกไอ้ไม้มงคลล่ะ
ครับผม
เพิ่นปลูกอยู่ดาดฟ้า
ครับ
แต่ว่าเฮาปลูกเฮาบ่ได้ไอ้ฉีดน้ำเปียกแหม แบบว่าเฮาถูพื้นเอาแหม เพิ่นปลูกกระเบื้องเบิด เฮาหยอดหยอดหยอดใส่ตามต้นไม้
ครับผม
ก็จั่งเอาไม้ม็อบถูเอาจังซี่แหม ก็บ่ได้ถูทุกมื้อดอก แต่ว่ามันก็บ่ได้แบบว่าเฮาฉีดเปียกละเลงแหม
ครับผม
นั่นล่ะ เฮ็ดแล้วแล้ว ครับ เฮาก็ลงมา เอา แล้วแล้ว เฮ็ดได้แล้ว เลขก็ได้
มาครับผม
หลายมื้อละ
ครับ
เออ
เอาให้
เอฟซีผู้ก็ตาก็ตา ถามข่าวถามข่าวกันล่ะ เอฟซีก็ได้ค่ะ ผู้ติดตามจริงๆ ก็สิเข้าใจ จักสิว่าเว้าหลาย โอ้ย ให้เว้าแน่ เลขเข้าก็เว้าแน่ธรรมดาเนาะ
ครับผม
เออ ถ้าเลขบ่เข้าก็จักบ่อยากเว้าหลายแล้ว
แม่นธรรมดาครับผมของมัน
เลขเข้าก็ดีใจแท้ๆนี่เฮาคำนวณบ่แม่นว่าเฮาไปมาจดเอาเฮาคำนวณถ้าสิคัดกรองออกมาได้เลขเป็นตั้ง100คู่เนาะ
ครับ ครับผม
ถ้าเลขเขาเข้าเขาก็ดีใจเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเลขบ่เข้าก็สิบ่เว้าโดนเนาะ
แม่น ครับ
เอาผู้ติดตามก็เข้าบ่หลุดก็ อยู่กับผู้เพิ่นออกรางวัลเนาะถ้าดวงเขาดีเขาก็
ครับ
สูตรเขาเดินนี่สิมันก็ไปถือกับเพิ่นออกสลากพุ่นบ่มีไผฮู้
แม่น ครับผม
ว่าเลขสิออกตัวใดก็เฮ็ดไปตามสูตรแต่สูตรเดินดวงดีก็ ให้รวยยกช่องอีกเนาะ FC ผู้ติดตามก็ได้
ครับผม แม่น
เอาเลขบนเฮาก็ จอบ่ใครเข้าแต่ว่าก็ เอาคำนวณเบิ่งคาดว่าน่าจะเข้าเป้าเบิ่ง
ครับ
งวดนี้เป็นจังได
ที่ได้ว่างไว้คือกำลังวันเนาะพี่ประกายเนาะบน
แม่นตั้งไว้กำลังวันให้วิ่งเก้าล่ะแต่ว่าสิประกบคู่ให้แค่3คู่
ครับผม
แต่ว่าก็ FC มักแถว4ก็เอาแถว8ก็เอาแต่ว่าเจ้าของมักเก้างวดนี่ เลยดึงดินมาเป็นตัววิ่ง9เนาะเลขบน
ครับผม
ไอตัวประกบ1 2 3
1 2 3
2ตัวบน91 92 93
9 1 9 2 9 3นะครับผม
เน้น93
เน้นไปที่93ครับ
ตัวร่องจะเป็น91เนาะ
ครับผม
3ตัวบน393
โอ้เลขหาบ393
แล้วก็ไอตัวกันตัวชอบเนี่ยก็ร่องก็คือ591
591ครับ
จับส้นแต้มงวดนี่มันบังคับอยู่ในตัวเพราะว่าเลขเด่นบนมันส้น3หลายเนี่ย
อืม
แต่ว่ามันสิออกหามบ่กันนี่เพราะว่าแต้ม110หน่วยมันได้3 4 5ต้องติดน่ะนะ เลยจับส้นแต้ม5มาแต้ม5แต้ม3ตัวบน
แต้ม3ตัวบนดีครับผม
แม่นส้น3ตัวนี้แหละก็เลยเจ้าของเลยมาแต้ม5ก็เลยจับส้น แต้ม3ตัวบน
3 4 5นี่ครับผม
เน้นแต้ม5เด้อเพราะว่าไอ้393ก็แต้ม5 591ก็แต้ม5แม่
ครับผม
แต้มร่วมนะแต้มร่วม
แต้มร่วม3ตัวบน
ก็เลยมักเอานี่ละพอได้รุ่น
ครับ <laughs> 393เลขหาบครับผมวันอาทิตย์พ่อแน่เด้อครับผม ไม่แน่
แม่น
ครับ
แต่ว่าเลข2ตัวบนนี่คิดว่าบ่ออกคู่คู่เพราะว่า10หน่วยบนเขาเป็นเลขขี้เห็นไหม
ครับผม
เป็นเลขขี้ก็ซึ่งพี่มักเลข9อยู่แล้วตั้งแต่ว่างไว้ เลขกำลังวันนั่นกำลังวันพอนั่นล่ะเพิ่นสิบ่คือหมู่ส่วนมากมันก็มาเข้า10หน่วยบนนั่นล่ะแต่งวดที่แล้วมันไป100หน่วยเนาะงวดที่แล้ว
ครับ แม่นครับผม
เออ3ไปเข้าหลักร้อย9ไปเข้าหลักหน่วยงวดนี้มาลุ้นสิติดจักโตบ่
ครับ
เออ
393 591นี่ก็งาม
นั่นแหละมักไอ้ตัว92นี่บ่ใครอันมักปานใดเลยบ่จับไอ้ส้นแหม
ครับ
เออ แต่ว่าก็โอกาสมันก็ออกได้แต่ว่ามันก็ออกยากอยู่เลขไอ้2992เลขบนมันบ่ใครออกแหม93มันยังใครออกอยู่แต่ว่ามันเป็นเลขตัวประกบก็เลยจับมาติดกันไว้ซื้อ
ครับผม
เออ ติดคู่ดับไอ้สายแข็งพร้อมเวลาก็เลยบ่สนดับว่าเล่นซ้ำนี่ล่ะพอได้รุ่น
แต่ว่าก็ กันไว้นำเนาะครับผมสามคู่นี่
แม่นเพราะว่าอัน1 2 3ที่ว่าน่าจะติดหนึ่งโตนี่ล่ะหรือสองโตไปเข้าหลักร้อยนับเป็นเลขหาม
ครับ
บ่จากกันสูตรเดินกันดอก
ขอให้เดินครับ
บาดนี้ เออไปล่างบาดนี้เออเลขล่าง
ล่าง
เออทำมักเม็ดเดียวกันสิฟันให้เม็ดเดียวแต้มเดียวแต่ว่าเจ้าของซื้อไว้แล้วสามคู่ซื้อเบิด บ่สนดับไผทั้งนั้นนะงวดเนี่ย
ครับผม
เออ เอาล่างก็งบน้อยจริงๆอ่ะฟันให้96เม็ดเดียว
96ครับผม
เออแต้มก็ฟันแต้ม5เม็ดเดียว
นี่ครับ ทีเด็ดเลยครับผม
แต่ว่าอันไอ้86 76นี่ซื้อไว้แล้วซื้อไว้เบิดแล้วล่ะสามคู่นี่
ครับ
เออลอตเตอรี่นี่แต่มักแห้งคือ96เพราะว่ามักไอ้ขี้ตัวหนึ่งคู่ตัวหนึ่งน่ะนะเลขงวดนี่
ครับ
เออ
ขี้คู่ครับผม
คาดว่าคันสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวบ่หลุดนี่เลขเก้ามานี่ก็เฮแล้วเฮา
<laughs> ครับ
หลักหน่วยบ่หลุดห้วยคันหลักสิบเพิ่นโทรมาเป็นเลขเก้านี่สิเฮ็ดให้ต้องงวดโลดเลขหลักสิบล่างเก้าตัวเดียวนี่
อืมครับ
งวดที่แล้วเป็นเลข8งวดนี้เป็นเลขเก้าเนาะ
ว่าหันได้890ตัวประกบ
แม่890อันนั้นสเต็ปสามตัวไอ้ตัวเดียวก็มีอีกงวดที่แล้วเป็นเลข8นะเออ้
อืม โอ งวดนี้เก้าเนาะครับ
แม่งวดนี้เป็นเลขเก้าก็ฟังเบิ่งว่ามันเป็นสูตรวิ่งตัวเดียวมันกันมันเดินมีเฮยังว่างวดนี่ไอ้สเต็ปสามตัวเฮาน่ะ7 8 9ก็ต้องติดนะ
ครับชนกันนี่
เออ แม่นงวดที่แล้วมันจะเป็น890ชนจากสองสามสูตรเนาะเลขคนละสูตรแต่ว่าได้ตัวเดียวกันไหม
ครับ
คันลักหน่วยบ่หลุดก็มีเฮละไผสิดับบ่ดับก็บ่ได้สนก็ไปบ่หวั่นบ่หวั่นไหวกับเลขดับพร้อมงวดเนี่ย
ครับผม
คิดว่า0ถึง9ดับเบิดนี่มันต้องมีคนหลุดละสักคนนะ
ครับ ป้าดับ
ดับเบิดอ้อยจ้อย 0ถึง 9โอ้ยดับคักดับแน่
ดับศูนย์ เลขเอาเลขเกิดไปก่อนครับผม ถ้าดับหลายปานนั้นแม่น
โอ้ยผสมกับดับนี่
ครับ
ผสมกับเลขดับยังบอกแล้วว่าคันบ่มั่นใจคือสิบ่ลงให้วันต่อเลขนะ แต่ว่าผลเพิ่นสิออกมาจังใดกะเฮามาลุ้นนำกันเนาะวันอาทิตย์เนาะ
แม่น ครับ
แต่ว่าค่ะผลออกมาคันเลขเฮาบ่เข้าเป้าหรือว่าสูตรมันสะดุดกะขอโทษขอไปแต่ว่ากะหวังไปยังมากแล้วว่าให้สูตรมันเดินแล้วกะมีเฮรวยยกช่องอีกงวดนี้เนาะ
ครับผู้เพิ่นนั่นกำลังสิตามก็ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำครับผม
แม่นผู้เพิ่นกำลังสิเข้ามาเห็นว่าโอ้ยเลขเข้า
<laughs> ครับ
ซื้อเพิ่นก็ได้งบหน่อยก็ให้เพิ่นถือเลขไว้พนมมืออยู่แล้วสาธุให้เพิ่นจับได้ได้96เด
แม่น ครับผม ถูก้ต่อเนื่องอีก
องวดนี้ขออยู่เด้
ครับผม
ผู้แม่ FC ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่สินะค่ะผู้เพิ่นอยากเบิ่งผู้งบหน่อยสิ
ครับ
ว่าอยากลองซื้อเบิ่งก็ให้ซื้อ96นี่ละคู่เดียวให้เพิ่นมีเฮนำเฮานะ
ครับผม
แต่ว่าผู้เพิ่นติดตามมาแล้วเพิ่นก็โอ้ยได้อยู่ล่ะแต่ว่ายามเฮาเจอพลาดมันก็พลาดเนาะเลขวิ่งเฮาก็หลุดไปขึ้นบนแน่สิ
นี่แหละครับ ได้ ครับ
แต่ว่า FC เพิ่น ผู้ตามเว้าถึงว่าเฮาเฮ็ดหวยลาวกับหวยรัฐบาลไทยมันก็แนวทางคล้ายๆกันเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นไปตามต้องน้ำเชียพารวยเพิ่นก็เฮและจอแตกโอ้เกือบ 3ตัวเนาะ
โอ้ 74ครับผม
เต็มๆเลย74โอ้ยได้ฮ่องกงแล้ว
<laughs> นั่นแหละครับผม
FC กินเต็มคำคักแล้ว
มือแรงจัดอีกครับพี่น้องมือแรงตามอีกครับผม
มื้อแรกก็หวังเป็นอยังมากกันเข้าไปตามเลย FC ผู้เพิ่นอยากได้
ครับ
ไอ้เป็นงวดสุดท้ายของเดือนแล้วมั่นใจคือกันมื้อนี้ว่ามันสิเจาะเข้าตรงๆอยู่แล้ว
ครับนำเชียร์พารวยได้ครับผม นี่แหละครับ เอาพี่ประกาย ก็มาเชียร์กับสิรบกวนพี่ประกายซ้ำนี่เด้อครับผมวันนี้ครับ
จ้า
ฝากลงให้พี่น้อง FC ครับผม เลข สรุปโค้งสุดท้ายพร้อมเลขบน เน้นๆเลยครับพี่น้องงวดนี้ครับ เอาก็ขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ ก็ขอให้มาครับพี่น้องเนาะขอให้มาเด้อครับผม เขาต่อเนื่องกันอีกครับ งวด วันที่1มิถุนายน68ครับผมเพิ่นให้วิ่งบน9เด้อครับพี่น้องวิ่งบน9ตัวประกบ1 2 3ครับ2ตัวบนมี3คู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอาหมดเด้อครับผมเพิ่นเล่นหมดถึง3คู่นี่ มี91 92 93แล้วก็ เน้น93ครับ3ตัวบนจะเป็นเลขหาบเด้อครับผมเพิ่น คิดตามเลขผลร่วมแต้มนำครับพี่น้องเนาะครับผม เป็นหาบ 393 ครับผม และกันอีกตัวหนึ่ง 591 สำหรับเลขผลรวมแต้ม 3 ตัวบนครับผม ซื้อให้รวมแต้มเข้าตามนี้ครับพี่น้องเนาะ 3 4 5 แต่ว่าเพิ่นเน้นแต้มรวม 5 เด้อครับผม ครับ อย่างเช่น 393 นี่ก็พี่น้องซี่ก็รวมเบิ่งครับผม ครับ 3 บวก 3 3 บวก 9 เป็น 12 12 บวก 3 เป็น 15 เท่ากับแต้ม 5 ครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งคือ 591 ครับ 591 กับแต้มรวม 5 คือกัน 5 บวก 9 เป็น 14 14 บวก 1 เป็น 15 ครับผม ครับ นี่ เอามาสรุปเลขล่าง ทุนน้อย งบน้อย เน้นๆ ครับผม แคนๆ 96 เด้อครับพี่น้อง 96 ล่างแล้วก็แต้มล่างคือ 5 ครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้อง โค้งสุดท้ายพี่ประกายครับผม เอาท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ถูกหวยได้เงินไปนำกันครับ บ่ว่าสิเป็นเซียนเก้ามาเชียร์หรือว่าพี่น้องเอฟซี ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกัน 1 มิถุนายน 68 ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยพร้อมครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ